สนุกไหมจ๊ะ หนูโยนบอลให้พี่ลูกหนึ่งสิจ๊ะนะนะโยนให้พี่ลูกหนึ่งโยนมาโยนมาอ๋อโยนมาอ๋อ อ๋ออ๋อนี่
อยากเล่นไหม
เออฉัน ฉันก็แค่สงสัยอะฉันไม่เคยเข้าไปเล่น
งั้นพวกเราเข้าไปเล่นกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ จะเข้าได้ยังไงพวกเราไม่ใช่เด็กไม่มีลูกด้วย
รอแป๊บนึง
อ๋อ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  โยนมาอีกอันหนึ่งได้ไหม ขอบใจจ้า โยนมาโยนมาโยนมาเลย
ได้เด็กมาแล้ว
นายเอาเด็กน้อยคนนี้มาจากไหนอะ
ไปกันเถอะ
ฉัน นี่จ้าขอบใจมากนะคุณไวอี้แล้วพาตัวเด็กมันผิดกฎหมายนะ หนุ่มน้อยจ้าหนูชื่ออะไรจ้าเซียวเจียวครับ งั้นหนูแอบบอกพี่หน่อยได้ไหมจ้าว่าหนูรู้จักพี่ชายคนนั้นไหมรู้จักครับฮะ จริงเหรอ งั้นหนูบอกพี่สิว่าพวกหนูรู้จักกันได้ยังไงบอกพี่มา ฮะ
เข้าไปกันเถอะ
ไปเล่นกันไปเถอะระวังตัวด้วยนะ
เธออยากติดตรงไหน
ข้างหลังอะ เสร็จหรือยัง เดี๋ยวฉันติดให้นาย
เอาเอาละ
นายอยากติดตรงไหน เธอติดที่หน้านายแล้วกันติดเลย
เอ้ย
คุณพ่อคุณแม่ระวังด้วยนะครับ ลูกคุณเข้าไปแล้ว
อืม อืม อืมลูกชายเรียกพ่อแล้วเข้าไปได้แล้วนะ
สิเจ็บนะ นี่เนี่ยเอาขึ้นไปเลย
ฉันจะลงไปแล้วนะ อ้า สนุกจัง
ไปเถอะ
ฉันบอกให้คอยดูเสี่ยวเจียไม่ใช่เหรอ
เด็กคนอื่นๆเขาก็ลงมากันเอง
ฉันก็ลงมาเองเหมือนกัน เออนี่สนุกมากๆเลยขึ้นไปเล่นกันเถอะไปเร็วๆเร็วๆไปเถอะนะไปเถอะไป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  นายลงมาสิไม่ต้องกลัวกูไวอี้นายลงมาเลยลงมากูไวอี้นายไม่ต้องกลัวนะสนุกมากๆเลยล่ะลงมาสิไม่ต้องกลัว ถ้าลงมา สนุกไหมล่ะสนุกไหม อะอะ กูไวอี้กูไวอี้ กูกูไวอี้ อะ อ้า คนขี้โกหก
เจ้า
ฮะ
นี่
อ้าอ้าอ้า อ้าอย่านะ โอ้ย สนุกไหม
อืม
มีที่สนุกกว่านี้อีก เด็กๆจ้าฝังเขาให้มิดเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยอ่าเดี๋ยวช่วยนี่นะ
เฮ้ย อ๋อ
เอาเลยช่วยกัน
โอ้ย อ่ะ อ่ะ
ฮ่า
เฮ้ย
ฮ่า ฮ่า ฮ่าสนุกจัง
แล้วพี่สาวล่ะ
ผมไม่เห็นครับพวกเราไปกันเถอะ
ไปเถอะ
อืม
นี่แน่นี่แน่ บ๊ายบายแล้วไกลไปแล้วนะเฮ้ยจะโดดเอาคืนแล้วแบบเนี้ยนี่แน่
เขาอยู่นั่น ไปเถอะ
เอ้ย
อ้าว
อ้าอ้า
อ้าวกูไม่อี อ้าวกูไม่อีไปเลยไปเลยไปเลย
เนาะ
กูไม่อีไม่
โอ๊ย
คุณผู้ชายคะอาหารร้านเราค่อนข้างเยอะ ถ้าพวกคุณนั่งแบบนี้มันจะเบียดกันไปหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่างั้นก็โอเคค่ะ สั่งอาหารได้เลยค่ะ
เอาหมูสามชั้นที่หนึ่งค่ะ
อะค่ะ
เอ่อเห็ดออรินจิ
ค่ะ
แล้วก็ซูชิสาหร่ายค่ะ นายสั่งสิกินอะไรสั่งเลย ขอพริกสำหรับย่างด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สลัดผัก
ค่ะ
เอ๊ะเออนายสั่งสิ เออสลัดผลไม้
ค่ะ
แล้วก็ วากาเมะที่หนึ่ง
เอาเท่านี้แหละครับ
อืมค่ะ
อ้าวนายไม่สั่งเหรอ
พอแล้ว
อ๋อ ช่วยเสิร์ฟเร็วๆหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะได้ค่ะ
อืม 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 ฉันว่าพวกเรามาหาเรื่องคุยกันดีกว่า
คุยอะไรเหรอ
อืม อืมมาเล่นเกมกันดีไหมเป่ายิงฉุบคนแพ้จะต้องกินพริก
ไม่เล่น
กลัวแพ้ละสิ
เป่ายิงฉุบ
ชุบ ฮ่าฮ่าฮ่าแพ้แล้วต้องยอมรับกินพริกเลยกินซะกินสิ
ชนะสองครั้ง
ก็ได้เป่ายิงฉุบ
ชุบ
กินซะ
ชนะสามครั้ง
กินสิ อ๋อแน่ใจเหรอไม่ใช่ว่าเดี๋ยวให้ชนะสี่ครั้งอีกนะ
ฉันแน่ใจ
เป่ายิงฉุบมา
ชุบ มีเป่ายิงชุบ
อ๋อฉุบป่ะ ตอนนี้ฉันเริ่มสงสารนายแล้วล่ะสิ
เฮ้ย
กินซะ กินซะ
ฉันไม่กินเผ็ด
ฉันรู้
<coughs> ฉันไม่กินเผ็ดจริงๆนะ
ก็ได้ งั้นนายต้องพยายามอ้อนฉัน อืม
เออ <coughs> ฉันทำไม่เป็น
งั้นก็ตามเดิมกินซะ กินสิ
เออ แป๊บนะ ขอ เสิร์ชแป๊บ วิธีอ้อนแฟนทำยังไง อืม เออ ก็คนเขาไม่อยากกินนะ เสร็จแล้ว
ดูไม่จริงใจเลย
เออ <coughs> ก็คนเขาไม่อยากกินนะ
ยังขาดไปอีกนิดนึง
เออ เออ เฮ้ย เออ <coughs> ก็คนเขาไม่อยากกินนะ เออ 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 ยังอีกเหรอ <laughs>
กวยอี้ นาย
เออ เฮ้ยเนื้อจะไหม้แล้ว
อ๋อหนาวจังเลย อ๋อ
ถ้าแบบนี้ล่ะ ยังหนาวอยู่ไหม
ไม่หนาวแล้วเอ๊ะ